ลงทงลงท่าลงไร่ลงนาก็ตามประสาแบบไทย พอเพลงแม่เพลงครูเพลงผู้ยิ่งใหญ่สักวันท่านลาลับไป
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงนะครับ ก็มี เรื่องราวของหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ มานำเสนอนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นหน่วยยิ้มยิ้มภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงนะครับ ที่ฉายด้วยระบบฟิล์มนะครับ ซึ่งทางผมเองนะครับก็ได้ไปเจอคลิปนี้แล้วก็ภาพบางส่วนนะครับ ซึ่งก็เป็นผลงาน ล่าสุดนะครับของทางยิ้มยิ้มภาพยนตร์นะครับ ก็ เป็นการฉายเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 นี้นะครับ ที่เขตสุพรรณบุรีนะครับ และก็ทางผมเองก็ได้ นำมานะครับ จะทำเป็นเรื่องราวนะครับ ให้แฟนๆหนังกลางแปลงนะครับ ได้ สัมผัสบรรยากาศนะครับของหน่วยหนังกลางแปลงระบบฟิล์มนะครับ ซึ่งคลิปเปิดตัวมานะครับ ก็เป็นเสียงเพลงนะครับ เสียงดีทีเดียวนะครับสำหรับ ยิ้มยิ้มภาพยนตร์นะครับ นี่ก็เป็นภาพแรกนะครับ เป็นภาพกล่องฟิล์มนะครับ สีเขียวนะครับ สี สดใสนะครับ สวยงามมากนะครับ เมื่อดูแล้วก็ให้นึกถึงบรรยากาศ เมื่อสมัยที่เรายังเป็นเด็กๆ หรือเป็นวัยรุ่นกันเลยนะครับ ก็การ วางเครื่องฉายนะครับ บนแท่นสูงๆนะครับ ก็จะมี กล่องฟิล์มนะครับล้อมรอบนะครับ ซึ่งให้บรรยากาศดีทีเดียวนะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็เริ่มจะหาดูไม่ได้แล้วนะครับ ก็มีเพียงบางหน่วยนะครับ ที่ยังอนุรักษ์ไว้นะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นระบบดิจิตอลแล้วนะครับ ก็เป็นหน่วยยิ้มยิ้มนี้นะครับ ที่ยังรักษา ระบบฟิล์มไว้อยู่นะครับ ซึ่งทางผมเองนะครับ ก็ได้ติดตาม ทาง Facebook นะครับ ก็ได้เห็นยิ้มยิ้มนี่นะครับ ยังสมบูรณ์แบบอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งจอแสงสีที่ฉายนะครับ ระบบเสียงนะครับ ไฟประดับก็ไม่มากนะครับ พอดีพอดีนะครับ สวยงามนะครับ ตามแบบฉบับ ยุคหนังยุคเก่าๆยุค 80 90 นะครับ ในแถบอีสานก็ มีแบบนี้นะครับ เมื่อตอนเป็นเด็กนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ยิ้มยิ้มภาพยนตร์ก็ยังรับจัดฉายภาพยนตร์อยู่นะครับ สำหรับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ทางผมเองก็จะวางไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เลื่อนลงไปก็จะเจอนะครับสำหรับแฟนๆนะครับ ที่ชื่นชอบหนังกลางแปลง ในระบบฟิล์มนะครับ อยากจะ สัมผัสบรรยากาศเก่าๆนะครับ แนวหนังย้อนยุคนะครับ เพื่อที่จะได้รำลึกถึงอดีตที่ผ่านมานะครับ ก็ติดต่อกันได้เลยนะครับสำหรับยิ้มยิ้มภาพยนตร์นะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ มีไม่มากนะครับ ทางช่องเราก็ขอขอบคุณนะครับทั้งภาพประกอบแล้วก็คลิปบางส่วนนะครับจากทีมงานยิ้มยิ้มภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่ได้นำมาจะทำเป็นเรื่องราวลงไว้ที่ช่องของเราในวันนี้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับแฟนๆนะครับที่ชื่นชอบในการนำเสนอช่องเรานะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆนะครับ ที่ทำแต่เรื่องราวหนังกลางแปลงเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม